สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าหน่วยกาชาดของฟิลิปปินส์รายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุไต้ฝุ่นวาชิพัดถล่มว่าล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย โดยส่วนใหญ่เสียชีวิตเพราะจมน้ำขณะที่ทางการฟิลิปปินส์คาดการณ์ว่ามีประชาชนที่สูญหายอีกกว่า สี่ร้อย คน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการค้นหาต่อไป เบื้องต้นจากการตรวจสอบนะคะพบว่าเมืองคากายัน เดโอโร และอิลิแกน ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเสียหายหนักที่สุด โดยมีหมู่บ้านหลายแห่งถูกน้ำพัดไปจนไม่เหลือซาก โดยเจ้าหน้าที่สามารถเดินทางเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้แล้ว ซึ่งหน่วยงานกาชาดมีการนำผ้าห่มและสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น ไปมอบให้กับประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น ครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนทางนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะตามเวลาท้องถิ่นของฟิลิปปินส์มีเหตุน้ำท่วมฉับพลันในหลายเมืองทางภาคใต้ของประเทศ หลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องกว่า สิบ ชั่วโมง และน้ำในแม่น้ำหลายสายเอ่อล้นตลิ่ง และเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน โดยก่อนหน้านี้นะคะทางการฟิลิปปินส์มีการประกาศเตือนให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอพยพออกจากพื้นที่ แต่ว่าก็มีประชาชนบางส่วนที่ยังยืนยันว่าจะอยู่บ้านของตัวเองทำให้มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากขึ้น ส่วนทางการฟิลิปปินส์นะคะมีการประกาศรับอาสาสมัครเพื่อร่วมช่วยกันแพ็คสิ่งของที่จำเป็น เพื่อส่งไปในยังพื้นที่ประสบภัย ขณะเดียวกันนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐค่ะมีการแถลงการแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียในครั้งนี้พร้อมมีการยืนยันว่าสหรัฐพร้อมให้ความช่วยเหลือแก่ทางการฟิลิปปินส์ในทุกๆด้านค่ะ